ช่วยกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ทำร่วมทำบุญกับพี่ญาคนรุม แจกข้าวเหนียว ทุเรียนขอโทษค่ะข้าวเหนียวมะม่วง30ถุงนะคะ
นี่เลย
วันนี้โกดังพี่ญาคนรุม มีคนใจบุญร่วมกันแจกอาหาร ในโกดังหลายร้านแล้วนะคะ วันนี้แจกฟรีนะคะ นี่ แจกฟรีนะคะพ่อค้าตัวน้อยช่วยเลย
อร่อย
นี่ พี่ยารอตรงส่วนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูลข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ วันนี้มีแจกฟรี ประมาณ แจกฟรีเท่าไหร่นะคะ
ถ้าเป็นเพจจริงก็จะเขียนในเลขบัญชีนี้
กี่กล่องนะคะแจกฟรี
30ครับ
30กล่อง
หลังไปทัก
ได้แล้วครับรอแป๊บนึง
ได้แล้วครับ
30 กล่องใกล้แล้วนะคะ
เสียเวลานิดนึงเดี๋ยว
อยากกินของอร่อยใจเย็นๆครับ
กำลังจัดถุงกำลังจัดถุงนิดนึง
นี่พ่อค้าตัวน้อยเหนื่อยนะวันนี้ช่วยกันหมดเลย
ช่วยกันหมดเลย วัน
พ่อค้าตัวน้อยช่วยกันหมดเลย
ได้หลุดงง
เก่งมากนะคะมาช่วยพ่อแม่วันหยุด ไม่เล่นโทรศัพท์ด้วยนะวันนี้ หรือไม่ใช่ช่วงเวลา
สีด้านใน
นี่
ก็
ช่วยเหลือพ่อแม่นะคะไม่เล่นโทรศัพท์ น่ารักมากค่ะ
เหลือเยอะไหม
เจ็ดสามร้อย
เท่าไหร่แล้ว
นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ แจกให้กับ คนที่มาเที่ยวโกดังพี่ยานะคะ
เรื่อยๆก็ต้อง
พี่ยาอยู่โน่นค่ะ
ว่าเลย
นี่พี่ยาอยู่นี่นะคะ
รู้สถานการณ์ว่าพี่ยาเดินไปตรงไหน ครบแล้วครับ
เนี่ยครบแล้วนะคะ
เดี๋ยวต่อจ้าเอง
เราอยู่ไหนครับ
ร้อยนั่น แต่คนนี้รอนานได้
แถวอยู่ตรงนี้แถวอยู่ตรงนี้